เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจินตนาอีกนะคะ วันนี้น้องจินมีอ่าคำบางคำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้ก็คือ เอ่อน้องจินจะมาเล่าว่าหมู่บ้านน้องจินนะขณะเนี้ยว่าหนาวยังไงนะคะ อ่าอากาศตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ ได้สามวันวันนี้นะคะ อากาศนี่หนาวมากเลยค่ะ แดดไม่ออกเลย แล้วฟ้ามันก็มืดไปหมดแล้วมันก็ ไม่ ร้อนมันหนาวเย็นมาก น้ำนี่เวลาเราสัมผัสนี่เหมือนน้ำแข็งนะคะทุกผู้ชม เราสัมผัสปุ๊บมันเจ็บมือปั๊บแล้วเราอาบน้ำไม่ได้เลยค่ะ ต้องต้มน้ำอาบอย่างเดียวอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ น้องจีนจะเล่าอะไรให้ทุกคนฟังนะคะ พออากาศมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาไปหักข้าวโพดไปทำไร่ทำสวนนะคะ มันก็สบายค่ะ แต่กลางคืนมานะคะ หนาวมากเลยค่ะ นอนไม่ได้เลยค่ะ นอนเป็นเลขสองนอนเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งนอนไม่ได้แล้วเป็นเลขสองเพราะว่าเราต้องอ่าเอาเอาเท้าเอามือประชิดกันนะคะ แล้วก็มันนอนหนาวมากผ้าห่มสองผืนสามผืนมันยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ เย็นมาก ขนาดประเทศไทยนะคะ ยังหนาวขนาดนี้แล้วประเทศเกาหลีจะเป็นยังไงเหรอคะ หนูอยากให้คนที่อยู่เกาหลีได้มาพูดแบบนี้บ้าง แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ว่าเกาหลีเนี่ยมันหนาวขนาดไหน ขนาดประเทศไทยยังไม่มีหิมะหนาวมากเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วน้องจินอยู่ที่หมู่บ้านห้วยปุ้มตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ น้องจินมาเล่าว่าบรรยากาศบ้านน้องจินนี่หนาวมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องจินก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ น้องจินมาเล่าประสบการณ์ว่า มีอยู่ปีหนึ่งนะคะ น้องจินจำไม่ได้ว่าปีห้าสี่หรือว่าปีห้าหกนะคะ แล้วก็อากาศหนาวมากฝนมันตกโปรยๆนะคะ แล้วก็อ่า มันตกได้สามวันสามคืนนะคะ ช่วงนั้นนี่ทั้งไก่ทั้งหมูทั้ง ทั้งวัวนะคะ ตายหมดเลยมันหนาวมากนะคะ แล้วทีนี้ ปีเนี้ยน้องจินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าปีเนี้ยมันมันจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกไหมน้องจินก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าจะให้น้องจินคิดนะคะ เหตุการณ์แบบนั้นไม่ต้องมีดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีไก่ไม่มีหมูไม่มีวัวเลี้ยง แล้วจะลำบากกันนะคะ ค่ะแล้วก็หมู่บ้านน้องจีนนะคะ ตอนนี้ก็คือ ทุกคนทำไร่ทำสวนทำข้าวโพดนะคะ ก็อยู่แบบสบายๆนี่แหละค่ะ แต่ว่า อากาศมันไม่ค่อยเต็มใจนะคะ อากาศมันดีเกินมันหนาวเกินนะคะ อากาศดีมันก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าอากาศมันหนาวเกินก็ไม่ไหวนะคะ หนูไปทำงานที่กรุงเทพได้สองปีค่ะ พอหนูกลับมาอยู่ที่บ้านหนาวแบบนี้นี่หนูไม่ไหวเลยค่ะ หนาวจริงๆค่ะ น้องจินมาพูดแบบนี้ในหน้าโสดแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่มาพูดในเวลาประมาณตอนนี้หกโมงแล้วค่ะ แต่ว่าบ้านน้องจีนยังไม่มืดนะคะ แต่น้องจีนมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็ถ้าน้องจีนพูดอะไรที่ผิดพูดอะไรที่ไม่ดีไม่เพราะก็ขอโทษนะคะ ค่ะแล้วน้องจีนก็จะลาทุกคนไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ